ตอนนี้อะ ลงงานเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ กำลังสิออกเดินทางกลับ ใส่งานคือเก่านะคะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนค่ะฮ้อนฮ้อนหลายมื้อนี้ โอ้สุดยอด ก็เอาตู้มาลงนะคะแล้วเอาบันไดกลับ
หลังจากที่เราเดินทางนะคะ มาถึงหน้างานนะคะ ลงของเสร็จเรียบร้อยเราก็สิเดินทางกลับกันเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันยังบ่ฮอดเที่ยงเนาะค่ะเราก็สิเดินทางกลับอ่าไซต์งานที่เราอยู่นะคะ อันนี้ก็คือเรามาลงงานอยู่ปลายทางเนาะค่ะทั้งเครนทั้งเทรลเลอร์ค่ะ กลับไปหม้องเดียวกันพู้นล่ะค่ะ พนักงานก็มาพร้อมกันนะคะ แต่ก็สิรอให้รถเนี่ยล่ะค่ะ น้องๆเพิ่นก็สิรอโบกคือกันนะคะ อันนี้เบนก็สิตั้งลำถอยนะคะเพราะเครนถอยไปแล้วนะคะ เบนไปโบกรถให้เพิ่นแล้วเรียบร้อยนะคะก็สิเหลือแต่เบนนะคะก่อนสิตัดสินใจถอยนี่เบนก็ย่างลงไปตรวจสอบเบิ่งแล้วนะคะ ไปเบิ่งแล้วว่าโอเคมันบ่กล้าเสี่ยงเนาะค่ะเหลียวเบิ่งข้างหน้าแล้วบ่กล้าเสี่ยงอย่างที่เห็นค่ะซ้ายกับขวานะคะ เราก็ย้านถูกนะคะ มันนะคะหน้ารถมันโผล่ออกมาจักหน่อยเราก็เสียวค่ะเราก็ป้องกันไว้ก่อนนะคะถอยหลังได้เราก็ถอยไปเลยค่ะบ่ต้องรอให้ผู้ใดมาบอกนะคะเราไปสังเกตดูหน้างานเอานะคะ แบบนี้เราต้องย่างลงไปเบิ่งข้างล่างเด้อค่ะ ถ้าเราออกบ่ได้นี่นะคะ สัญชาตญาณของรถใหญ่เนาะเราบ่มั่นใจเราต้องย่างลงไปเบิ่งอย่างเดียวเด้อค่ะ แล้วถอยมื้อนี้ก็น้องๆเพิ่นก็มาโบกให้อยู่ข้างหลังเนาะค่ะ แต่สิบ่ได้ยินเสียงเนาะค่ะก็สิได้ยินแต่เสียงรถถอยหรือภาพการถอยหลังของเบนนี่ล่ะ แดดก็ร้อนร้อนค่ะเฮ็ดงานเหงื่อแตกเหงื่อแตนเนาะค่ะ เพราะว่าหน้างานก็อย่างว่าค่ะมากันบ่กี่คนนะคะก็สิช่วยเหลือกันแบบ ครบทีมนั่นล่ะค่ะค่ะ เพราะว่าชุดเครนเพิ่นก็มากันครบทีมครบ rigger ของชุดเครนเลยนะคะ น้องๆทีมงานอันนี้ก็สิโบกรถให้เบนนะคะ โบกโบกโบกไปเรื่อยๆนะคะน้องเพิ่นก็คอยให้สัญญาณเบนก็จะคอยระวังรถมุมซ้ายกับมุมข้างหน้าเบนนี่ล่ะค่ะ <laughs> เอาพอดีนะคะ
ได้ละ
มันติดมันติดคันนั้นไหม
เดี๋ยวลองดูก่อน
ถ้าติดจะได้บอกให้เขาออกให้
เดี๋ยวพี่ลองดูก่อน ยังไม่เห็นหน้ากว้างเดี๋ยวไปดูก่อน ได้ได้
น้องเพิ่นก็ย้านเบนออกบ่ได้เนาะค่ะก็ย้านรถหกล้อคันข้างหน้าเนาะค่ะเพิ่นขวางทางแบบว่าออกบ่ได้นะคะ แต่จะบอกว่ารูมันใหญ่อยู่ค่ะ ไปได้นะคะ เทรลเลอร์เราไปได้นะคะ ได้สบายนะคะ ก็เลยบอกน้องว่าบ่ต้องเป็นห่วงนะคะ ออกได้แล้วนะคะ ในที่สุดเราก็ได้ออกแล้วนะคะบัดนี้เราก็สิเดินทางกลับกันคือเก่าค่ะ กลับเส้นเส้นทางเก่านี่ล่ะค่ะ รถหัวหน้าเพิ่นก็ มาคอยดูนะคะ ว่ารถเทรลเลอร์เราไปได้บ่เพิ่นก็สิรอให้เราออกไปก่อนนะคะ รถบริษัทเพิ่นก็สิรอให้เราออกไปก่อน แล้วเพิ่นก็จั่งสิตามตูดมาทีหลังนะคะ หัวหน้าใจดีใจดีค่ะ หัวหน้าของเบนนะคะ เพิ่นดีมากมากเลยนะคะ แนะนำทุกอย่างนะคะ คอยดูแล support ลูกน้องนะคะ ว่าตัวใดเฮ็ดได้ ตัวใดเฮ็ดบ่ได้จั่งซี้นะคะ ไปได้บ่หรือบ่ได้จั่งซี้นะคะ คอยแก้ปัญหาให้
รถคันนี้ก็ยังจอดอยู่นี่เนาะ ยังบ่ไปขึ้นงานอยู่
ในระหว่างที่เดินทางนะคะ ภาพก็สิสั่นจักหน่อยนะคะ ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะ เพราะว่าที่จับโทรศัพท์ของเบนนะคะ มันเขย่านะคะ มันสั่นนะคะ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ แล้วเวลาตกหลุมเนี่ยบ่ต้องสืบเด้อค่ะ มันสิเขย่าหลายขนาดนะคะ มันก็สิต้องแบบว่าเบนก็สิรีให้เพิ่มความเร็วจักหน่อยเพื่อให้ภาพมันแจ่มให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะ บรรยากาศทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ อันนี้ก็สิเป็น อ่า บริเวณคือจั่งใดล่ะแบบ อ่า เป็นคลังนะคะ เป็นคลังของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ ในไทยเรานี่ล่ะเนาะค่ะ ก็เป็นบรรยากาศข้างๆนะคะ รอบข้างให้เบิ่งกันนะคะ ผู้ลางคนก็อาจจะบ่เคยเข้ามาเส้นนี้นะคะ
โอ้ ทางก็เลย ทางดีหลายอ้าย ยังดีนะมื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดนะ เต็มคาบนะ <laughs> เต็มคาบนะงานเนี่ย ไปสวนกันเนาะ หลบรถกันนะบัด โอ้ย เฉียดหน้าเฉียดซ้ายเฉียดขวานะ ทางน้อยๆสวนกันนะ เป็นทางสวนเลนนะคะ ทางน้อยๆนึง พูดง่ายๆว่าเทรลเลอร์เข้าคันหนึ่งก็แทบสิเต็มลำแล้ว หลบแต่ไหลทางกันนะคะ เพื่อสวนทางกัน ข้ามทางรถไฟสะพาน
ในที่สุดก็มาตามตูดเครนจนได้เนาะค่ะ อู้ย โชเฟอร์เพิ่นนี่ซิ่งขนาดนะคะ ขับไล่ดากพอดันนะทิ้งดากกันน้อยเดียวนะคะ เพิ่นไปแล้วอำลำอำลำค่ะ บัดนี้ก็สิได้เวลาเบ้นแซงแล้วเด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นเครนเพิ่นต้องวิ่งข้างล่าง เบ้นก็สิขึ้นสะพานข้ามไปเลยค่ะ
เส้นนี้วิ่งมุ่งสู่ท่าเรือประตูหนึ่งนะ แต่ว่าวันนี้ เราแค่เป็นทางผ่านเฉยๆ <laughs> โอ้ บ่ได้มาโดน สมัยแต่ก่อนนะคะ มาจอดรอ มาจอดนอนอยู่ท่านี่แหละค่ะ ปั๊มเอสโซ ปั๊มปอตอทอฝั่งขวามือนี่แหละ จอดนอนอยู่หน้าปั๊มนะคะ นอนอยู่กับรถนี่แหละ อืม บ่ได้กลับห้องค่ะ ระยะเวลาประมาณจักเดือนหรือสองเดือนนั่นแหละค่ะ ก่อนที่สิมาเฮ็ดงานอยู่ตรงนี้เนาะ วิ่งตู้ สองเดือน เดือนหนึ่งสิได้เข้าบ้านอยู่จักเที่ยสองเที่ยค่ะ
แต่ก่อนเบ้นวิ่งงานตู้นะคะ เบ้นก็บ่ได้มีประสบการณ์เนาะ มาวิ่งงานตู้เนาะ ก็อาศัยกินนอนบนรถเลยค่ะ จะบอกว่ากินนอนบนรถนี่ประมาณเดือนหรือสองเดือนพู้นล่ะค่ะ แบบว่าบ่ได้กลับห้องนะคะ เวลาเราวิ่งงานหรือว่าได้ขึ้นงานนะคะ เวลานั้นเราสิแวะห้องนะคะ ถ้าเป็นทางผ่านนะ สำคัญมันบ่มีทางผ่านนี่ล่ะค่ะ
เจ้า
แบบคือถ้าเกิดว่าเราไปลงตลาดไทอิหยังจั่งซี้ เราก็ได้เตลิดเข้าไปที่ที่พักนะคะ เพราะว่าที่พักอยู่ที่ อ่า บางไทรเนาะ มันก็สิตีรถไปบ่ไกลปานใดนะคะ หรือบางทีเราวิ่งสายเหนืออย่างงี้ค่ะ เราสิแวะเข้าบ้านกันก่อน ไปหาเด็กเด็กกันก่อนอยู่บ้านเนาะ แต่สมัยตอนที่ว่าวิ่งงานตู้ก็ก่อนสิมาเฮ็ดงานอยู่ตรงนี้เนาะค่ะ ก่อนสิมาเฮ็ดในรูปแบบบริษัทแบบนี้นะคะ คือแบบ กินนอนบนรถเลยนะคะ มื้อใดบ่มีงานก็นอนอยู่รถเลยค่ะ เบิดมื้อเบิดวันเบิดคืนนะคะ นอนอยู่หั้นล่ะ จอดนอนอยู่ตรงแยกที่ว่าเบ้นไปยูเทิร์นกลับมานั่นล่ะค่ะ
ทางคอนกรีตมันชัน
คือตรงนั้นมันเป็นแยก
วิ่งทางคอนกรีตถนนมันชันไง
มันสิมีไหล่ทางให้เราจอด เบ้นก็จอดอยู่นั่นล่ะค่ะ ปั๊มมันอยู่ใกล้ปั๊ม ปอตอทอเนาะ มันก็สะดวกสบายนะคะ ในการแบบว่า หนึ่งล่ะเข้าเซเว่นได้แนวกินบ่อึดนะคะ มีคนมาขายของ แล้วก็มีหม้องอาบน้ำนะคะ ก็สิอาศัยอาบน้ำตามปั๊มแบบนั้นเลยนะคะ เวลาซักผ้าอยู่ปั๊ม ปอตอทอนั่นก็สิมี อ่า ซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ เพื่อความสะดวกสบายของ ของตัวเราเองนี่ล่ะค่ะ คือแบบมันมีเครื่องซักผ้า มีหม้องอาบน้ำนะคะ เราก็กินนอนอยู่บนรถได้สำบายนะคะ ยามมื้อวันเบนก็สิเอาเปล พวกเปลนะคะ มาแขวนอยู่ใต้หางนะคะ พอแดดส่องเบนก็สิขึ้นไปเทิงหน้ารถนะคะเปิดพัดลมเปิดประตูนะคะ
เจริญตาม โอ้ผู้เฒ่ายังขี่รถไว้เดี๋ยว
แบบนั้นนะคะ เพื่อคลายความร้อนนะคะ
ไล่ด่าคุณเทเลอร์
ในช่วงที่เรารองานนะคะ ถ้ามีงานเราก็จั่งออกเดินทางแต่ก็มีเด้อค่ะ
เจ้าของมาขี่ซาติ
บ่ได้งานสามมื้อสี่มื้อจั่งซี้
ว่าแต่เขาไล่ทาง
ก็มีคือกันค่ะ ก็นอนอยู่เทิงรถเลยค่ะ บ่ได้ไปไหนนะคะ ก็ช่วงจังหวัด
สีแดง
จังหวะที่แบบว่าบ่มีงานเนาะ เบนก็สิเฮ็ดรถแหน่ อิหยังแหน่นะคะ บางเที่ยจังหวะรถเสียพอดีจั่งซี้นะคะ เพราะมัน มันคนเรามันเวลามันเกิดอิหยังมันบ่คาดคิดนะคะ เพราะว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เราบ่รู้นะคะ เพราะว่าการใช้งานแต่ละอย่างนะคะ มันก็บ่คือกันเนาะ เออ คือแบบว่าจั่งใดล่ะ ถามว่าลำบากบ่ เราเฮ็ดงานแบบนั้นนะคะ มันก็บ่เชิงว่าลำบากปานใดค่ะ ก็แค่ว่าเปลี่ยนหม้องนอนซื่อซื่อนะคะ จากที่เราเคยนอน อ่า สบายสบายอยู่ห้อง เราก็มานอนสบายสบายอยู่ที่รถนะคะ เราก็ไปอาบนงอาบน้ำก็สะอาดดีค่ะ ห้องน้ำเพิ่นสะอาดดีนะคะ อาบน้ำก็โอเคนะคะ มีหม้องซักผ้าอบแห้งเรียบร้อยค่ะ บ่ เราบ่ต้องแบบว่าไปแบบซักแล้วเอามาตากอยู่ข้างรถบ่ต้องนะคะ บ่ต้องเฮ็ดแบบนั้นนะคะ แบบว่ามันมีการปั่นแห้งพร้อม อบแห้งพร้อมจั่งซี้นะคะ ถือว่าสะดวกสบายอีกในระดับหนึ่งนะคะ